สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดครูบาวัดป่านะคะ พอดีมาฮอด ได้ยินเสียง หยังบ่คะท่านผู้ชม เสียงฮ้อง เสียงจักจั่นฮ้องบ่คะท่านผู้ชมพู้นนะ ค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้นะคะแม่หมูจะพา มาหาครูบา มาฟังนำกัน ครูบาจะเน้นจะย้ำให้ตัวใดก่อนออกเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ63เข้าตรงๆนะคะคุณผู้ชมเอามื้อนี้เพื่อได้โชคได้มานำกัน เพราะครูบาจะว่าจังใด เข้าไปรับชมรับฟังนำกันค่ะ
กราบนมัสการครับครูบาครับ
เอาสาธุเอา
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับท่านผู้ชมนะครับ พาเดินทางมาหาครูบาวัดป่านะครับมาให้ย้ำให้ก่อนออกเด้อพี่น้องเด้อ นะครับงวดวันที่1เมษายน2568วันที่ผ่านมา63ตรงๆนะครับเนาะ
แม่น
มาหาครูบาหลายรอบแล้วท่านผู้ชมนะครับผม นะครับ มาให้ย้ำให้นี่นะครับผม
ย้ำก็ย้ำตัว
คือว่าไอ้มีอย่างครับผม
โอ้ปีหน้า
ผีหน้า
จื่อได้อยู่บ่
อืม
งวดนั้นน่ะเพิ่นบอกผีหน้ามาบอกแม่นบ่
ครับ
432โอ๊ย342เนาะ มันออก843น่ะ
ค่ะ
เออเราบ่ได้ตัดให้ ผีหน้าแต่พู้นน่ะ
ครับ
แต่โดน จักเดือนแล้วเจ้าว่า เพิ่นมาบอกอีกแล้วงวดนี้
โยมเนี่ยบ่ครับผม
แม่น
โยมไม่ออกบ่ครับผมเป็นยังไงโยมผู้ใดนอนหน้า
พ่อออก
โยมพอกนอนหน้า
คนบ้านนี่ล่ะเออวริศนี่ล่ะ
อืม ครับ
เรื่องกันเดียวกันเรื่องกันเป็นรุ่นอ้ายล่ะ
ครับ
มาเพิ่นมาเล่น
เอาโค้งสุดท้ายของครูบานี่เน้นย้ำตัวใดครับผม มีเปลี่ยนแปลงบ่ครับ
บ่
อืมเอาจังฟังเด้อพี่น้องเด้อ นะผีหน้ามาบอกครูบาว่า
หามันแม่น
มาบอกโยมพอออก
แม่น
อืม
งวดนั้นก็พากันจื่อได้อยู่ตั่วเนาะ
ครับบ่เป็นหยังมันโดดแล้วพี่น้องเอานี่ละ
จื่อได้เดะครูบาจื่อได้เดะแต่เราบ่ได้ตัดมันออกทางหน้า
เออ เอางวดนี้ละ ถ้าได้โชคน้ำเพิ่นนะครับผม
มันออกคู่หน้างวดนั้นน่ะ
อ่า
เราบ่ได้ตัดซอยให้
อืม นะครับ
ก็ฝันดีแหล้วก็ฝันอันเก่านี่แหละ
ครับ
ก็ฝัน ก็เลขตัวเก่าแหละก็ตัววงกลมนั่นแหละ
เลขตัวเก่า ครับผม
แต่หั้น เน็กมักสุดๆเลยคือ20
20
แม่น
ที่มาหาครูบาโค้งสุดท้ายนี่ ที่ว่า720นี่บ่ครับผม
เพราะว่ามันเราเอาแต่ต่องวดมากอมกันเลยต่องวดเหรียญ2บาทกับเหรียญ5น่ะเอามาตีก็เป็น520
ครับ อืม
502ได้แต่หากบ่มัก
ครับ
ค่ะ
ครับ
เลี่ยง เลยเอา5 52บ่เอา0ใส่
ครับ อืม
มันเหรียญกลมๆแม่นบ่
ค่ะ
ครับ อืม
ก็เลย เพิ่นพอมาย้ำให้
ครับ
ว่าเราแปลบ่ถูก
ครับ อืม
แล้วก็มาฝัน มาฝัน คืนหนึ่งอีกมาฝัน ฝันว่าไป พากันไปกับอาจารย์อยู่วัดนี่ล่ะ
ครับ
ปะพาว่าสิพาเขาสิไปลงอุโบสถ ว่าสิไปลงอุโบสถ
ครับ
ให้อยู่วัดนั่นน่ะ วันนี้น่ะพากันไปห้วยอั่นลงอุโบสถพากันทำอั่นลงอุโบสถแล้วก็พากัน ไปแยกย้ายหาเลขว่าซั่น พระในอุโบสถ เพิ่นคุยกันนะ
ครับ
บ่อนนั้นแม่นบ่อนนี้แม่นบ่อนนี้แม่นนะเรามันมิ่นงินผ่านหูก็เลยลงมาจากอุโบสถแล้วก็เลยพากันไปหา
ครับ ครับ
มันได้ตัวใดแล้วก็จั่งมาบอกกันแล้วแยกย้ายกันไปหาว่าซั่น <laughs> ก็เลยแยกย้ายกันไปหา
ครับ
วันนี้ก็เลยมาพ้อกัน เออรถก็ท่าบาดนี้ก็เลยท่าโอ๊ยคือนานมาแท้ว่าซั่นคือนานมาแท้ครูบาน่ะมาก่อนเพิ่น ได้แล้วบ่เออได้แล้วว่าซั่น ได้ตัวใดโอ๊ยได้20ว่าซั่น
โอ
อืม
ครูบาก็ไปเห็น20-32
้
ครับ
ก็บ่ต้องไปนั่นน่ะก็ ตัวเก่าน่ะ20นั่นน่ะ
ครับผม ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง
จักจั่นหลายคือ ฮ้อง
ห้องดังซุมือบ่ครับผม
โอ้ย มันฮ้อง
เสียงร้องพี่น้องเสียงร้อง <laughs> ร้องลั่นวัดพี่น้องเสียงจักจั่นเสียงแมงอีเนี่ย
6 โมง 6 ทุ่มบ่าย 2น่ะ
อ่า เอา เลขผีหน้าบอกโยมเพิ่นว่าตัวใดล่ะครับผม
เลขผีนานั่น
ครับ
แต่พู้นน่ะจนโดนเติบเลยเนาะ
ครับตะโดดแล้วพี่น้อง
จนหลงเอองวดนั้นก็ เข้าได้แต่ว่าเราบ่ได้ตัด
เอางวดนี้เพิ่นได้มาตัวใดครับ
ได้มาน่ะ20เอ๊ย2 240
240
อืม
นะครับ ผีหน้าบอกท่านผู้ชม
แม่น
ผีหน้าบอกโยม240
แม่น
ตัดเอาได้อท่านผู้ชมเด้อโอ้ถ้าตัดกับ20ตรงกันตัวนี้ แม่นบ่ครับ
งวดนั้นนั่นผีนาบอก อั่น342มันออก843แม่นบ่
เอาว่าเป็นหยัง
ค่ะ
อืม
เอางวดนี้แหละครับผมนี่เอาท่านผู้ชม นะครับโค้งสุดท้ายมาหาคู่บาแล้ว นะครับ มือนี้ไม่ย้ำให้ก่อนออก นะครับผม แล้วก็ ชุดที่ให้ตองวดนี่ครับผม52เอา นะครับ เอาท่านผู้ชมนะครับผม
คัน52นี่คันเราตีเราไหลมาแต่ต่องวดมันก็เป็น5เราสิเอา 3ตัวก็520ได้
ครับ ครับ
เออเพราะว่าเหรียญ5กับเหรียญ2บาทน่ะต่องวดนี่คันมันมากอมกับตัวนี้พอดี
ครับ
พอเหรียญ5แล้วก็เหรียญ2บาท แม่นบ่
ครับ
เรียงกัน คันเราสิตี3ตัวแต่ครูบาบ่มักอัน20บ่มัก ก็เลยมาฝันย้ำเข้าย้ำเข้าย้ำเข้า ก็เลยมัก
อันนี้โยมเพิ่นวางไดครับพีหน้าบอกเนี่ย
โอ้ยผีนาบ่บอก
มาบอกเป็นตัวเลยบ่ครับผม
บอกเป็นตัวนะ
อืม
แต่โดนเท่าละ
ครับ
จักตัวใดเดือนล่ะ จักกะพ้อนี่ล่ะ
ครับ
จักกะมา
เพิ่นว่าหัวตะฟันหัวตะฟันได้อีก ตั้งแต่โดดแล้วพี่น้องนะครับเพิ่นหัวตะฟันได้อีก นะครับเพิ่นเลยมาเว้าสู่ฟังบ่ครับ
แม่น
เอาก็ตรงถ้าตัดนี่20ก็ตรงกันกับของครูบา ครับครูบาเน้นคักๆนี่ตัวใดครับผม ซุ่มนี่บ่เน้นแล้วบ่ครับผม52 96 80นี่
เอาง่ายๆก็คือ คันมักตัวเดียวโคโลเลยซื้อตัวนี้
20
แม่นตัวเดียว
ครับ
นี่รองนี่
ร่อง96
รอง696กับ80น่ะ แต่
ธรรมดาถ้าครูบาฝันผมว่าเข้าตั้งแต่ตองวดพุ่นเด้
ต้องว่าน่ะคันเฮาตีข้อยคันแม่นตีข้อยก็ตี520
ครับมี FC เพิ่นตีให้ที่แรก052ท่านผู้ชม ครูบาฝันไปบิณฑบาตเห็นเหรียญ5กับเหรียญ2บาทท่านผู้ชม นับเหรียญกับกลมๆเพิ่นว่า นะเพิ่นตีให้052แต่ว่าครูบาว่านี่ครับมามักฝันในโค้งสุดท้ายนี่แหละ ฝันว่าภูมิเจ้าที่มาบอกว่า
มันบ่แม่นตีบ่แม่น
บ่แมน ตัวมันแมนตัวนี้
เหรียญ2บาทมันอันนี้มันบวกกันนี่เป็น7
ครับ ครับ
เพิ่นว่าน่ะเพิ่นก็เลยมาเอาใหม่พี่มันอยู่ในซองนี่จั่งแม่น ปัจจัยอยู่ในซองนั่นมีอยู่720บาท
ไอ้80นี่ฝันมาอย่างไรครับ80นะ
อัน80นี่ฝันบ่ถูกเลข
อ๋อ
เพราะว่าเลขออกอันนี้
ฝันว่าเลขออก 80อันนี้ฝันว่าเลขออก80
หน้า บ่แม่นเลขออก เลขออกน่ะก็ฝัน
ครับ
แล้วก็ฝันอันนั้นเด้อันไปเห็นฝันได้คืนเดียวกันน่ะเด้
ครับ
แล้วก็มาฝันว่าเลขออก80อีก
อันนี้ผีอันนี้
ฝันว่าไปเห็น
ผีหน้าห้องบอก
หน้าห้องบอก
หน้าห้องบอก
หน้าห้องบอกแล้วอันนี้นั่นกับฝันคืนเดียวกันนั่นล่ะแต่ครูบาอักเว้น
ครับ
แล้วก็เลยอันไปเห็นอันตะเว็นมันขึ้นนั่นเด้
ครับ
ตะเว็นมันขึ้นอยู่ตีนภูน่ะ
ครับ
มันก็เป็นตะเว็นมันเป็นแสง
ตัวเลข เป็นแสง
นวลอุหบขึ้นมาน่ะเป็น80น่ะ
ครับผม เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อครูบาวัดป่าเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้ว63ตรงๆนะครับงวดนี้ก็จะมี52 96 80และก็20 4คู่เท่านั้นครับ3ตัว480กับ720นะครับครูบาเน้นย้ำคักก็คือ20ตัวนี้
เน้นตัวเดียว
นะครับ240นี่ครับผีหน้าบอกโยมนะครับบอกพ่อออก นะครับ
ผู้ทุนหน่อยเอาตัวเดียวนี่ก็ได้มักหน่อย
20นี่ครับ
แม่นนี่เอาตัวเดียวนี่
เอาเพิ่นว่าอย่างไรงวดนี้บอกคักบ่240นี่ผีหน้าเนี่ย
ก็สิคักตัววันที่1 เออผมเว้าสู่ฟัง
เพิ่นมาบอกสู่ฟัง โยมพอออกมาบอกสู่ฟังนะท่านผู้ชมเด้อเพิ่นเคยบอกโดนแล้วงวดนั้นกับเขาของเพิ่นอยู่
แม่น
นะครับโดนแล้วนะครับบ่าวเฒ่าก็ มาตามน้ำเพิ่นอยู่แต่ว่าเพิ่นว่าบ่ฝันอีก นะครับเอานะครับแคปหน้าจอ มาคักๆเลยคือ
แม่นตัวเดียว
20 นะครับก็จะมี52 96 80 20ท่านผู้ชม ครูบาวัดป่าเน้นคักๆคือ20 4คู่ นะครับหาได้โชคใส่สงกรานต์พี่น้อง นะครับงวดที่แล้ว63ตรงๆ แต่ว่าผู้ใดมักหางเดียวกับเลขผีนาบอกโยม โยมพ่อออก 240
อืม
เอานะครับผม
มันโดนจังมีเด้
เพราะว่าโดนนี่นะครับเนาะ
โอ้ย โดน
งวดนั้นของเพิ่น เพิ่นฝันถ้าตัดกับเข้าสองโตอยู่ท่านผู้ชม โดนแล้วล่ะ เอานะครับ กราบขอบบุญขอบคุณครูบาวัดป่าท่านผู้ชม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม ให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ ครูบาเน้นย้ำคือ
20
20
ตัวเดียว
นะ ผู้ใดมัก 52 96 80 ก็ติดไว้ท่านผู้ชม หรือผู้ใดมักเลขผีนาบอกโยมก็ 240 นะ เป็นแนวทางท่านผู้ชม เอา พ้อกันคลิปหน้า ให้โชคให้หมาน สวัสดีครับ
สาธุค่ะ ให้โชคให้หมานนำพระครูบาเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ